สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็ในคลิปนี้เราจะมาต่อกับภาษา C นะครับ เบื้องต้นก่อนเลยเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดจะเริ่มเรียนภาษา C นะครับ ก็อาจจะอิงจากเว็บไซต์ของไทยต่างประเทศก็ได้ แต่ว่าจริงๆมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ยผมจะลองอิงจากเว็บไซต์นี้ก่อน มันชื่อว่า tutorials นะครับ point dot com นะครับ tutorials นะครับ point dot com ก็ใน part ของ C Programming คราวนี้ ในตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอธิบายประวัตินะครับ ก็เกี่ยวกับภาษา C ว่า ทำไมควรเรียนภาษา C นะครับ ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมพูดง่ายๆคือเราเรียนเพราะว่าในการเขียนพวกควบคุมพวก IoT พวกฮาร์ดแวร์เนี่ยส่วนมากจะใช้ภาษา C เพราะว่าเป็นภาษาที่เราสามารถ compile นะครับนะหรือเขาเรียกว่าบางทีเขาเรียกว่าการ build นะครับ โค้ดนะครับออกมาแล้วเนี่ยเป็นชุดคำสั่งที่เราสามารถ สั่งให้ตัว microcontroller สั่งให้เจ้าตัว ซี พี ยู เราเนี่ยมันรันได้โดยตรงพูดง่ายเป็น ภาษาที่ทำงานไวมากนะครับ ถ้าจะเอาไว้ในเรื่องของการเขียนควบคุมฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะเหมาะสม เพราะว่าในการควบคุมฮาร์ดแวร์เนี่ยความไวเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ เพราะว่า มันจะต้องมีเรื่องของเขาเรียกว่า real time นะครับ คือสั่งให้ทำ หมุนแบบนี้แบบนั้นเราก็คาดหวังว่ามันน่าจะหมุนภายในเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ไม่มีการ delay นะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับเอาละไม่ลง detail คราวนี้มันก็จะมีส่วนของ overview ใช่ไหมครับ ผมก็จะคลิกไปเลย นะครับ ก็ ทำไมใช้ภาษา C นะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ยก็จะ พวกระบบปฏิบัติการจริงๆแล้วก็เขียนภาษา C นะครับ แล้วก็เป็นภาษาที่เอาไว้เขียนภาษา compiler อีกทีด้วยนะครับอะไรต่างๆนานา อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจมาก คราวนี้มันก็จะมี environment นะครับก็คือพวกง่ายๆเครื่องมือในการเขียนไอ้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมอาจจะไปพูดในคลิปท้ายๆนะครับเช่น วิธีการ set up Arduino ไอ ดี อี วิธีการ set up เจ้าตัว วี เอส Code เพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ย มันมันจริงๆมันไม่ใช่ประเด็นเราไปดูจากคลิปอื่นได้นะครับ ประเด็นคือเรื่อง syntax ถัดมาก็คือเรื่องของเจ้าตัวโปรแกรม structure นะครับ ก็คือโครงสร้างของภาษา อันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่าอย่างเช่น hello world นะครับที่เรามักจะได้ยินกันไอ้คำว่า hello world เลยก็คือ โปรแกรมที่มีแค่การพิมพ์ข้อความว่า hello world ขึ้นมา คราวนี้จากที่เราเห็นตรงนี้เราก็น่าจะสามารถก๊อปนะครับก๊อปตรงนี้นะครับ รู้สึกมันจะมี live demo ด้วย ถ้าเกิดผมกด live demo เนี่ยก็เข้าใจว่ามันน่าจะสามารถรันบนนี้เลยนะ เห็นไหมนะครับ ก็ผมสามารถที่จะกด execute ได้นะ ผมคิดว่านะครับ คราวนี้ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโฆษณามันขึ้นมาบังเนี่ย ผมอาจจะต้องกด ปุ่มพวกนี้หรือเปล่า รู้สึกไม่ต้องนะ มาละนะครับ hello world นะครับ ส่วนข้างบนเป็นอารมณ์เหมือนกับเขาโชว์เป็น log ว่าเขาใช้เจ้าตัว จี ซี ซี นะขีด O แล้วก็ main เพื่อใช้ในการ compile นะครับเจ้าตัวโปรแกรมของเราขึ้นมานั่นเองไม่มีอะไรมากนะครับ เอาละ จริงๆเราสามารถที่จะ compile นะครับผ่านไอตัวเครื่องมืออย่างเช่น วี เอส Code ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับ ก็คราวนี้เรากลับมาที่ ตรงหน้าเว็บนะครับ ก็เขาพยายามอธิบายว่ามันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เช่น preprocessor command function variable นะครับ แล้วก็ statement expression แล้วก็ comment เอาละนะครับ อย่างแรกก่อนก็ เอาที่ผมรู้เลยแล้วกัน ฟังก์ชันนะฟังก์ชันก็คืออย่างเนี่ยเขาเรียกว่าฟังก์ชัน จุดสังเกตว่ามันคือฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือจะต้องมีชื่อนะครับ อันนี้คือชื่อฟังก์ชัน แล้วฟังก์ชันในภาษา C เนี่ยต้องมีวงเล็บเปิดปิดนะครับ ต้องมีวงเล็บเปิดปิด ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยบางทีก็จะเป็นคำว่า int บางทีก็จะเป็นคำว่า void นะครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว return นะครับ data type ก็คือพูดง่ายๆฟังก์ชันตัวเนี้ยมีการส่งค่ากลับมาไหม ถ้าค่าตรงนี้เป็นตัวเลขนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะต้องทำการระบุเป็น int นะครับ เอาละคราวนี้ฟังก์ชันเนี่ยจะต้องมีปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิด โอเคไหมนะครับ ถัดมาก็คือตัวแปรนะครับ ในกรณีนี้รู้สึกว่าเขาไม่มีการประกาศตัวแปรให้ดูนะครับ แล้วก็ statement กับ expression statement เนี่ยในความหมายของเอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกไงนะ ภาษา C เนี่ยหรือภาษาทั่วไป statement ก็คือหมายหนึ่งหนึ่งชุดคำสั่ง อย่างเช่นบรรทัดเนี่ยหนึ่งบรรทัดเนี่ยนะครับก็คือแทนหนึ่ง statement ซึ่งหนึ่ง statement เนี่ยจะถูกปิดโดยเครื่องหมาย comma นะครับอารมณ์เหมือน หนึ่ง ประโยคเอางั้นแล้วกัน statement ก็คือ หนึ่ง ประโยคก็คือแทนได้หนึ่ง comma ในหนึ่งบรรทัดเนี่ยเราจะมีหลายประโยคก็ได้ แต่ว่าแต่ละประโยคเนี่ยจะต้องปิดด้วยเครื่องหมาย comma ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อารมณ์เหมือน full stop แล้วกันนะครับ ส่วน comment ก็คือตรงนี้ เอาละคราวนี้เรามาลองดูโค้ดกันนะครับ ก็มาที่ออนไลน์ ในเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้คือโค้ดของเดิมที่เราทำกันขึ้นมา ถูกต้องไหมครับ ผมก็จะ ขออนุญาตที่จะเป็น พิมพ์เข้าไปอย่างนี้แล้วกันว่า printf นะครับ แล้วก็ begin นะครับ แล้วคราวนี้ เบื้องต้นก่อนผมจะทำการลองสร้างฟังก์ชันเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ โดยการพิมพ์ตรงนี้ คราวนี้ผมจะพิมพ์ตรงนี้ void นะครับ void คืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่ชื่อว่า อะไรเดียเช่น display แล้วกัน นะครับ วงเล็บเปิดปิด อย่างที่บอกคือฟังก์ชันนะครับ จะต้องอ มีชื่อนะครับ แล้วก็ต้องมีวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิด แล้วก็ต้องมีปีกกาปิดเป็นคู่กันด้วย ปีกกาเปิดและปิดนะครับ คราวนี้บางคนบอก เอ๊ะบางคนเนี่ยไอปีกกาเนี่ยมันก็พิมพ์ตรงนี้ บางคนก็พิมพ์ตรงนี้ แบบไหนก็ได้ครับ สมัยใหม่เนี่ยเขาจะนิยมเป็นลักษณะบรรทัดเดียวนะครับ แต่ว่าบางทีบางคนก็ยังนิยมเป็นลักษณะขึ้นบรรทัดใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียส ถัดมาก็คือชุดคำสั่งเรียก statement ตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะให้มัน print ย้าย print เนี่ยที่เคยอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับมาอยู่ในฟังก์ชัน display แทน ผมก็จะทำการ cut นะครับแล้วก็มาวางที่นี่ โอเคไหมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมทำแบบนี้เนี่ยนะครับทำแบบนี้นะ ก็อย่างเงี้ยเรียกว่าหนึ่ง statement โอเคไหมครับ คราวนี้ผมจะลองเรียกฟังก์ชันคุณดูก่อนแล้วกัน ผมก็เพียงแค่พิมพ์คำว่า display นะครับวงเล็บเปิดปิด อันนี้ก็หนึ่ง statement เหมือนกัน ก็คือพูดง่าย statement คือ หนึ่ง ประโยคพูดง่ายหนึ่ง statement เนี่ยให้สังเกตจากเครื่องหมายคอมมาถ้าเราเจอคอมมาเมื่อไหร่ก็หมายความว่าไอเนี่ยเขาเรียกหนึ่ง statement อันนี้ก็หนึ่ง statement ดังนั้นในฟังก์ชันนี้มีทั้งหมดกี่ statement ครับ มีกี่ประโยคครับ ก็คือมี สอง ประโยคนั่นเอง โอเคไหมประโยคนี้คือเรียกฟังก์ชันย่อยนะครับที่ชื่อว่า display และฟังก์ชันย่อยก็ประกอบไปด้วยชุดคำสั่ง หรือพูดง่าย statement อีกหนึ่งคำสั่งเช่นในการพิมพ์ เอาล่ะ ผมจะกด execute เพราะเราก็พอจะเดาทางได้ว่ามันน่าจะ print คำว่า begin โผล่ขึ้นมาที่ตรงบริเวณนี้นะครับเอาละก็เราก็โม้อื่นไปก่อนระหว่างรอมัน compile ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ระหว่างรอมัน compile นะครับ ก็อ่าโอเค เหมือนจะมีปัญหานิดนึงนะครับ คือพูดง่ายมัน compile แล้วมัน J error ผมเข้าใจว่า display ผมประกาศถูกไหมผมขอดูนิดนึงนะครับ display ผมน่าจะถูกนะครับน่าจะไปผิดตรงไหนเอ่ย printf อะไร อาจจะมีผิดก็คือเรื่องของ sequence ครับ โอเค เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Arduino เนี่ยจะรู้สึกจะไม่ ผมไม่ชัวร์มีปัญหาไหมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการเขียนเราตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการเขียนภาษา C ภาษา C เนี่ยมันจะ compile จากบนลงล่างเมื่อกี้นี่เห็นว่าผมประกาศตรงนี้ถูกต้องไหมมันจะไม่ยอมนะครับถ้าในภาษาสมัยใหม่เนี่ยมันจะยอม มันจะไม่ดู sequence แต่ถ้าเกิดภาษา C เนี่ยเราจะต้องเขาเรียกการ compile มันจะวิ่งจากบนลงล่าง ฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเรียก display ตรงเนี้ยมันจะไม่รู้จัก เพราะว่าเราเพิ่งมาพิมพ์ด้านล่าง ดังนั้นเราทำการสลับตำแหน่งมันด้วยครับ ให้ไปอยู่ด้านบน อันนี้คือผมรู้ได้ไงนะครับเบื้องต้นก่อน ผมเข้าใจว่าผมใช้วิธีการเดาแล้วกัน ผมไม่เคยไปอ่านตรงนี้มันมากนะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเอาละผมจะลองรันดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าใช่ไหมนะครับ เพราะว่าโดย sense แล้วเนี่ย ผมก็พิมพ์มาประมาณหนึ่งนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะไม่พิมพ์ผิดนะครับอ๋อแต่ว่าเหมือนจะมันเหมือนจะได้นะครับ แต่มันแค่เป็น warning เฉยๆแต่ว่าผมจะสลับตำแหน่งแล้วกันนะครับ ให้ไปอยู่ด้านบน แล้วก็ดูซิว่า warning เนี่ยยังคงปรากฏอยู่หรือเปล่านะครับอ่าโอเค จะเห็นว่าไม่ปรากฏแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆผมย้ายตำแหน่งนะครับ คือการ compile เนี่ยมันจะวิ่งจากบนลงล่าง ถ้าเกิดผมไปอยู่ด้านล่างนะครับ ผมลองย้ายกลับนะครับ แล้วก็ execute เนี่ยเราจะดูซิว่าเกิด warning ไหม แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับภาษาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ตอนนี้ถ้าเขียนแบบ plain plain ง่ายๆนะ plain plain คือง่ายๆเราจะต้อง มองว่าการอ่านของมันจะอ่านวิ่งจากบนลงล่างโอเคไหมครับวิ่งจากบนลงล่าง แต่ไอ้ฟังก์ชันที่ชื่อ main เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่พิเศษที่มันจะถูกเรียกก่อน มันก็จะทำการมองหาฟังก์ชันย่อยๆแต่เนื่องจากว่า ไอ้โค้ดเนี่ยมันยังไม่ไอ้ตัว compiler compiler คือตัวเหมือนผู้อ่านผู้แปลภาษาไอ้ตัวแปลเนี่ยนะครับโปรแกรมแปลเนี่ยนะครับมันมันยังไม่เจอตัว display ขณะที่มันเจอ main ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องย้ายตำแหน่งว่า นะครับให้มัน ไปทำการแปลหรือทำทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่ชื่อ display ก่อน เพื่อที่ว่าทันทีที่ไอตัว main มันถูกเรียกแล้วมันเรียก display มันจะได้ไม่ error โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับของการประกาศฟังก์ชันแล้วก็ statement นะครับ เอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมอาจจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของพวกตัวแปรอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ไว้ใน demo โฟลเดอร์ demo ชุดถัดไป ผมจะทำการโคลนนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า demo สอง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นคำว่านะครับฟังก์ชันแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ เป็นฟังก์ชันง่ายๆ อย่างง่ายๆก่อน แล้วก็ผมจะก๊อปโค้ดตรงนี้มาใส่ให้นะครับ พวกเราจะได้ มีโค้ดดูกัน ก็โอเคครับ ผมก็จะทำการ commit เข้าไปนะครับ ผมจะขออนุญาตตั้งชื่อ เขาเรียกว่าหมายเหตุในการ commit ตรงนี้นะครับ ของผมนิดหนึ่ง ให้เป็นชื่อนี้ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมโค้ดก็สามารถไปทำการ refresh ที่ตรงบริเวณนี้ก็จะขึ้นมา สอง ตัวแล้ว นี่คือ demo หนึ่ง demo สอง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ